โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเนี่ย เปิดมาได้10 เดือนเศษแล้วนะ
ครับ
เกือบจะครบ1 ปีแล้วนะวันที่9 พฤษภาคมก็ ครบ1 ปี
ครับ
โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาก็ไม่ได้สอนอะไรมาก มีแต่เรื่องนิพพานภพสามโลกัน
ครับ
ก็สอนกันไปอย่างนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่จำเป็น
ครับ
สำหรับทุกๆคนในโลก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดเนี่ย ควรจะได้เรียนรู้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เนี่ย เรื่องนิพพานภพสามโลกัน เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียน เรียนเรื่องกฎแห่งกรรมเรียนเรื่อง กฎของไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอะไรเนี่ย ก็ต้องเรียนรู้ มันมีความจำเป็นนะจ๊ะ
ครับ
ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้ก็ดำเนินชีวิตไม่ถูก ไม่ถูกก็อันตรายสำหรับชีวิตในสังสารวัฏทีเดียวแหละ ซึ่ง ผู้ที่ไปนิพพานก็ดี หรือผู้ที่ยังอยู่ในภพสาม ไม่ว่าจะภพของสุคติ หรืออบาย หรือผู้ที่อยู่ในโลกัน เชื่อไหมว่าเคยเป็นมนุษย์มาก่อน
เชื่อครับ
เป็นมนุษย์มาทั้งนั้นเหมือนพวกเราอย่างนี้แหละ
ครับ
ที่ไปนิพพานก็เคยเป็นมนุษย์
ครับ
ไปเกิดเป็นอรูปภพ4 ชั้นพรหม16 ชั้น สวรรค์6 ชั้น อากาศเทวาลุกเทวาภุมมเทวา อบายภูมิ ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกายสัตว์นรก ล้วนไม่เคย เกิดเป็นมนุษย์ทั้งสิ้น
ครับ
หรือโน่นในโลกันตนรก ที่อยู่เลยภพสามลงไป เป็นภพที่มืดมาก ผู้ที่ไปอยู่นั้นก็เคยเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
เห็นไหมมนุษย์ที่รู้สึกจะเป็น ตรงกลางๆนะ
ครับ
ที่ ประกอบการกระทำ จะอยู่ที่บนพื้นมนุษย์นี่แหละจะทำดีทำชั่ว ทำชั่วทำดีหรือทำใจใสๆบริสุทธิ์ ก็ต้องเริ่มมันอยู่ที่ตรงกายมนุษย์ตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปกันคนละทิศคนละทางเลย
ครับ
ไปอบายมั่ง ไปโลกันมั่ง ไปสวรรค์พรหมพรหมอรูปพรหมมั่งไปนิพพาน เพราะฉะนั้นในกายมนุษย์ที่สำคัญนะจ๊ะสำคัญทีเดียวแหละ
ครับ
สำคัญมากๆแล้วมันก็มีเวลาจำกัดซะด้วย
ครับ
เวลาในโลกมนุษย์ แต่ใช้ไม่เป็นทำไม่เป็นอันตรายทีเดียว อย่างดู ตัวอย่าง ผู้ที่ไปอบายเนี่ย ล้วนจะเป็นผู้ที่ ลงทุน โดยทรัพยากรที่ตัวมีอยู่ทั้งนั้น ลงไป ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก นี่ถ้าหากว่าเชื่อคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ การไม่ไปอบายเนี่ย จะใช้วิธีที่ประหยัดที่สุด ถูกที่สุดเลย
อ๋อ
ถูกมากๆอย่างเรานึกไม่ถึง
ครับ
แต่การไปอบายภูมิเนี่ยต้องลงทุนแพงเลย
อ๋อ
ลองดูกันแล้วกัน
ครับ
การไม่ฆ่าเนี่ย ไม่ฆ่ามนุษย์ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
การฆ่ามนุษย์หรือฆ่าสัตว์ต้องเตรียม ตั้งแต่คิดฆ่า
ครับ
เตรียมอุปกรณ์ในการฆ่า
ครับ
เตรียมแผนการในการฆ่า
ครับ
สารพัดหมดเลยเลย แพงไหม
แพงครับ
คิดฆ่านี่ก็ใช้จ่ายแล้วนะ
ครับ
เพราะเราต้องหายใจเราต้องกิน ต้องอาบน้ำต้องอะไรเนี่ย มันต้องเสียค่าอาหาร
ครับ
ค่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
เราถึงจะดำรงชีวิตอยู่เพื่อเอาไปคิดได้แพงไหม
แพงครับ
แพงนะ แล้วเราลองคิดหาอุปกรณ์ ที่ไปฆ่าเขาเนี่ย จะมีดดาบหอกแหลนเหลาอาวุธ ปืนสั้นปืนยาว เครื่องมือหนัก เครื่องมือ ใต้น้ำบนน้ำบนดินในอากาศโอ้โอลงทุนกันเยอะ
ครับ
ผลก็คือ ไปอบาย
ครับ
แล้วเราทำไมจะต้องลงทุนแพงอย่างนั้นล่ะ ในการไปอบายเนี่ย
ครับ
สมัครใจไปแล้วก็ลงทุนแพงแพง คิดกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยคิดครับ
ไม่เคย
เพิ่งได้คิดวันนี้ครับ
หรือเราไม่ไปขโมยเขาเนี่ย ง่ายไหม
ง่ายครับ
แค่อยู่เฉยๆไม่ต้องไปขโมยเขาเนี่ย
ครับ
พอจะไปขโมยเขาเนี่ยหรือจะไปคดไปโกงไปจี้ไปปล้นเขาเนี่ย ต้องคิด ต้องเตรียมอุปกรณ์
ครับ
ต้องเตรียมแผนการอ่ะ มีใครจ่ายไหม
มี
ไม่นะแพงไหม
แพงครับ
ตายแล้วไปไหน
ไปอาบา
ไปอบายเนี่ย ก็ทำไมไม่ทำให้มันง่ายๆประหยัดสุดเลย
ครับ
เห็นไหม แค่ไม่ฆ่า ไม่ขโมย หรือว่า ไม่ไป ผิดลูกผิดเมียเขาแล้วไปอยู่ที่บ้านของเขา
ครับ
ก็ไม่แล้วก็หมดเรื่องแต่ถ้าไปก็ต้องเตรียมการอีกเหมือนกัน
ครับ
เห็นไหมคิด เตรียมอุปกรณ์แผนการ ทีนี้ทีไล่สารพัดแพงไหม
แพง
ตายแล้วไปไหน
ไปอาบา
ไปอาบายคิดกันบ้างหรือเปล่า
กำลังคิดอยู่ครับ
กำลังคิด การไม่โกหกเขาเนี่ย ง่าย แค่เราไม่โกหกง่ายไหม
ง่าย ง่ายครับ
แต่เราจะโกหกต้องคิดนะ
ครับ
จะโกหกเรื่องอะไรอยู่ โกหกตอนไหนโกหกอย่างไร เตรียมการเนี่ย แล้วก็ต้องจำอีกเนี่ย
ครับ
อีกต้องจำเนี่ยถ้าโกหกหลายเรื่องมันจำไม่ได้ ถ้าโกหกเกิดก็เสียหายเนี่ยจะต้องมานั่งหวาดเสียวก็จะเล่นงานอะไรเราอีก
ครับ
โอ้ ลงทุนแพงไหม
แพงครับ
ตายแล้วก็
ไปอบาย
ไปอาบายเห็นไหม ดูสิจ๊ะคือการไม่ดื่มเนี่ย มันก็ง่ายง่าย
ครับ
ความสุขก็กว้างขวางกว่า
ครับ
คือไม่ต้องมีเราก็มีความสุขไม่ต้องดื่มก็มีความสุข
ครับ
ไอ้นั่นดื่มไม่ได้มีความสุขนะ ดื่มมันก็ต้องเสียเงินเสียทองเสียอะไรสารพัด
ครับ
จะเห็นได้ว่า ทุกข้อเลยต้องลงทุนดังนั้น
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย การไม่ไปอบายเนี่ยมันง่ายที่สุด ไม่ต้องเสียเงินเสียทองเงินตามเวลาอารมณ์เราไม่ต้องไปเสียอะไรเลย มันก็เหมือนกับการนั่งหลับตาเนี่ยง่ายง่าย
ครับ
มันก็ไม่ได้ยากอะไร แค่ไม่คิดไม่พูดไม่ทำ
ไม่พูด
ไม่ท่องไม่เขียนไม่อ่าน ไม่อะไรหมดนั่งเฉยๆง่ายไหม
ครับ ง่ายครับ
ก็ง่ายนะสิเห็นไหมมันง่าย
ครับ
ไปสวรรค์ก็ง่าย ไปสวรรค์เนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก รู้จักในการให้สักหน่อย ซึ่งเราก็ต้องให้กันอยู่แล้วเนี่ย ให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ให้ความปลอดภัยในครอบครัวเขา ให้เขาปลอดภัยจาก ความพูดไม่จริง หรือให้เราปลอดภัยจากการขาดสติ ให้เป็นนะก็แค่นั้นเอง รู้จักการให้ มันง่าย เพราะนั้นมนุษย์ที่มันอยู่ตรงกลางนะ อยู่ตรงกลางที่จะไปทุกทิศทุกทาง แล้วหนทางที่จะไปสู่สุคติ หรือไปนิพพาน มันมีวิธีที่ง่ายๆแต่เราไปทำให้มันยากนะ มันเลยไปไม่ได้กันเนี่ย นี่แสดงว่าต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังที่ทำให้เรื่องง่ายๆมันยากนะ
ครับ
มันน่าคิดเหมือนกันนะ
ครับ
มันอะไรเนี่ยมันทำให้เรื่องง่ายๆมันยากยาก เคยคิดบ้างไหม
กำลังคิดอยู่
กำลังคิด มาดูภาพเปรตดีกว่า